สวัสดีครับ เหนียวกระจ่องลูกอีสานกินแซ่บด้วยครับ วันนี้ครับเราจะมากินเมนู น้ำยาข้าวปุ้นครับกับข้าวปุ้นครับ ผักสิมีถั่วงอก กะหล่ำ แล้วก็ ทั้งกับว่า
ถั่ว
ถั่วเน่า
ครับผักสะแหน่พี่น้อง ผักอีตู่ครับพี่น้องน้ำยาปลาครับเป็นน้ำยา
น้ำยาปลา
น้ำยาปลาแดกครับพี่น้องน้ำยาปลาแดกน้ำยาสูตรอีสานครับพี่น้อง
แล้วก็ลูกชิ้นปลาครับ
ครับผมลูกชิ้นปลาครับแล้วก็เนื้อปลาครับผมพี่น้อง
กับขาไก่
ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมไม้กันนะฮอเลยพี่น้องมากินด้วยกัน
คนขืนนะครับ
ครับผม
ต้องมาแล้วครับ
พี่น้องเห็นไหมครับ เป็นสูตรอีสานครับพี่น้องสูตรนี้เป็นน้ำยาแทนภาษาผมภาษาบางคนว่าเป็นน้ำยาลาวครับพี่น้องเป็นน้ำยาใส่ปลาแดกครับผม นี่ครับเป็นนัวปลาแดกครับพี่น้อง นี่ครับมากินน้ำคันน้ำกันนะพี่น้องนะ
กินน้ำกันนะครับ
ครับพ่อโอเล่ลูกดกครับผมมือนี้ครับผมพ่อโอเล่ลูกดกครับกับบ้าวตัง
ครับสวัสดีครับบ่าวตังครับ
ครับผมพ่อโอเล่ลูกดกครับพี่น้อง ครับพี่น้องกินข้าวปุ้นครับผมมือนี้ครับผม
หลาดได้แล้วครับ
บุฟเฟ่ผักครับพี่น้อง มากินน้ำกันครับ เอาตังตักเลยพี่น้องบ้าวตัง โอ้บ้าวตังเนี่ยแต่เนื้อ ถั่วครับพี่น้องผักบุฟเฟ่เลยครับนี่ครับพี่น้อง ถั่วใส่ลงไปเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือครับ
เต็มเลยครับ
โอ้
ไอ้
เลอะ
ไทยในบ้านนะครับ
คุณ ครับ
ไทยอยู่หลังครับ
ฝีมือคุณแม่ครับผมมือนี้ครับ ฝีมือคุณแม่เองครับ
เอาบาตังซิมให้เบิ่ง
ผักเสียผักหลายๆลูกยังเสียบผักอีกนี่ผักเสน่ห์หอมลูกหอม เอา ผักเสน่ห์หอม ใส่ผัก มาพี่น้องมากินน้ำกันมาซิเบิง มายินพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำยาป่า
นะครับยัดครับ
น้ำยาป่าครับพี่น้องสะระแหน่โหยลงไป สะระแหน่โหยลงไป ขาดบ่ได้พี่น้องผักอีตู หอม หอมพี่น้องหอม พี่น้อง
จัดไปครับยังไงครับ
อู้ผักพี่น้องผัก เมนูสุดยอดเลย เป็นไงบ้างตัง
แซ่บครับ
แซ่บบ่ น้ำยาให้พ่อเนี่ย อันนี้พอตักเองนะ
แซ่บ
พอตักเองดีกว่าพี่น้อง
นัวนัวปลาแดกแห้งครับ
โอ้นัวปลาแดกมาตังนัวปลาแดก
หอมหอม
โอ้ลูกโดดนะพี่น้อง พี่น้อง ลูกโดดลูกโดดลูกโดดพี่น้องเอ้ย โอ้ยลูกโดดพี่น้องเอ้ย
ครับ ครับ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
แซ่บเซฟเนาะนัว
นัวปลาแดกวะบ่าวตัง
นัวนัวครับ
เครื่องห่อนเนาะบ่าวตัง พี่น้อง โอ้ห่อน
นัวเหรอ
พี่น้องนัวปลาแดกหอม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 เลย ครับพี่น้องครับ
มาครับมากินน้ำกัน เดี๋ยวมาอุดหนุนร้านบ่าวตังกันด้วยครับ
เริ่มอุดหนุนหลามบ่าวตังนะครับบ่าวตังบอกพี่น้อง
คำยังไงครับ
เป็นไง บ่ได้พอนะพี่น้องโดนเป็นไงบ่าวตังบอกพี่น้องนะ คิดฮอดบ่ พี่น้องพี่น้อง
กินหอดครับ แต่ว่าตังสมัครแบบไปใส่กะทิเนาะใส่กะทิต้องใส่
น้ำยาปลา น้ำยาใส่ที่สาม
ผม
แบบเผ็ดกับใส่ลูกโดดไปน้อง
อืม
น้องแซ่บแห้ง สุดยอดเลยครับ
ยังสดข้าวปุ้นแต่
สดข้าวปุ้นครับมากินด้วยกันนะครับ
เอาเลยเอาเลย
ผักโรยใส่ปากกันเนาะ
เป็นอย่างนัวปลาแดกเอิ้นพี่น้องกินไหมลูก
มาครับมากินนำกันแบบแห้งครับมัน ยาวถึงน่าจะ
ยาคุณพอดี
อันนี้แม่เฮ็ดแล้วครับแซ่บแซ่บ
ฝีมือผู้ใด
ฝีมือแม่ครับ
ฝีมือแม่ครับ <laughs> แม่ให้ครับแม่ให้ขายน้ำครับพี่น้องแม่เปิดร้านครับ
ไม่ตำซ้ำไม่ต้องห่วงไม่ตำสั่ว กับผัดกะเพรา
ครับ
เดือนหน้า ครับ
ครับพี่น้อง
โอ้ยฮ้อน
พี่น้อง น้ำยานัวๆ สุดยอดเลยครับ
ครับ แซ่บเสยพี่น้อง เอาละครับ มากินนำกัน
ผักหลายๆ แซ่บพี่น้อง น้ำยาอีสานเฮา น้ำยาป่าอีสานเฮา เนื้อผักหลายๆ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คะแนนเต็ม 10 ให้ 11 เลยครับพี่น้อง แซ่บครับคุณอ่ะ
คะแนนเต็ม 10 ให้ คะแนนเต็ม 10 ให้ 20 ครับ
20 เอาตังค์มา 20
มาลองคนหลังดู เริ่มยาขอบคุณ จัดไปครับ
ครับพี่น้อง
โอ้นัว โล่งคอ แพ้ของมาติดตามกับขอบคุณหลายนะครับเรื่องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกอีสานแซ่บนะครับอย่าลืมของมาเบิ่งกันหลายๆนะครับ มันแซ่บแห้งครับ ติดตามน้ำด้วยครับลูกอีสานกินแซ่บ
อวยพรให้พี่น้องดู
ขอให้พี่น้อง มีมาขอยืนบ่เจ็บบ่ป่วย
ครับ
แล้วก็เฮงๆรวยๆถึงวันลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับคลิปหน้าพ้อไหมพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็พักนี้ครับผมลูกอีสานกินแซ่บพ่อใหญ่ลูกพ่อใหญ่โอเล่ลูกโดกครับผมนี่ครับ เบาๆต่างครับผม
เบาๆตังครับ ไปมานี่บอกเลยว่าแซ่บครับ
แซ่บผ่านสุดยอดครับพี่น้อง
10 เต็ม 20ครับ
ผมกินน้ำยา ปลาพี่น้องน้ำยาอีสานบ้านเฮาครับ
เนื้อปลา สูตร
นัวปลาแดกครับผมพี่น้องสุดยอดแซ่บครับผม
นี้ไม่ใช่อุ้ยผ้าเฮ็ดครับ อันนี้บอกเลยครับสุดยอดครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบายพี่ไหมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม ครับ